Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ที่จะมาร่วมศึกษากับเราเนี่ยคือ อาจารย์คมสันหรือว่าคมสันถันจู่นะครับตั้งแต่ผู้น้อยเข้ารับธรรมะมานะครับตั้งแต่เมื่อ10กว่าปีที่แล้วหรือเกือบ20ปีที่แล้วเนี่ยผู้น้อยก็เจอท่านแล้วนะครับแล้วก็เจอท่านในแบบมีความสามารถมากหลากหลายวิชาอย่างต่างเลยอย่างเช่นเราจะมาศึกษาเพลงพระวาดท่านก็แต่งเพลงพระวาดได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ท่านจะเป็นคนนำต้นเสียงเพลงพระวาดต่างๆตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับก่อนที่จะมีบุคลากรก่อเกิดมากมายในไทซิลนี้นะครับแล้วก็ท่านก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวนะครับซึ่งตอนนี้ธุรกิจของท่านก้าวหน้าและก้าวไกลมากเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเพราะว่าท่านทำงานธรรมะช่วยเหลืองานอาจารย์ต่างๆเลยนะครับ อาวุโสทุกท่านถ้าพร้อมแล้วนะครับผู้น้อยจะเป็นตัวแทนเรียนเชิญคมสันถันจู่นะครับเรียนเชิญคมสันถันจู่ครับ
สวัสดีครับ อาวุโสทุกท่านนะครับผู้น้อยดีใจมากเลยครับวันนี้ที่ได้มาเจออาวุโสทุกท่านนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็จะขอร่วมศึกษานะครับ หนังสือนะครับร้อยขันติอันนี้นะครับเป็นร้อยขันติของท่านจางกงอี้ผู้สูงส่งในคุณธรรมนะครับ มีหลายร้อยเรื่องราวนะครับในเล่มนี้นะครับ ลองศึกษาต่อนะครับ ก่อนอื่นผู้น้อยขอน้อมกราบขอบคุณในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระอาจารย์ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมธิการรองธรรมธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสทุกท่านที่ได้ให้ผู้น้อยได้มีโอกาสมาร่วมศึกษาในวันนี้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มเลยนะครับสำหรับวันนี้ผู้น้อยก็จะเสนอเรื่องราวของขันติที่
ชีวิตวิถีใหม่
73ที่ชื่อว่าสงสารสัตว์ท่านจางกงอี้เป็นคนมีคุณธรรมนะครับท่านแม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ยังสงสารวันหนึ่งกงอี้ออกไปสำรวจนามองเห็นนาข้าวของเพื่อนบ้านชื่อเอี้ยมีน้ำแห้งมีลูกกุ้งจำนวนมากถูกแผดเผากำลังจะตายอยู่นะครับกงอี้จึงพูดว่าสมัยก่อนต้าซ่งเสียงซ่งยังสร้างสะพานไผ่ช่วยเหลือมดช่วยชีวิตนับหมื่นข้าเองก็สร้างสะพานหากไม่ช่วยก็ไม่ดีว่าแล้วก็เอาตะกร้านะครับลงไปในนาแล้วจับพวกกุ้งลงไปปล่อยในแม่น้ำต่อมานายเอี้ยก็มาที่นาเห็นกงอี้จับกุ้งไปบ่อยที่แม่น้ำจึงถามว่าทำไมจึงรักชีวิตกุ้งนัก กงอี้ว่าแม้ชีวิตกุ้งจะเล็กแต่ฟ้าก็เมตตาให้มาเกิดข้าเห็นว่ากุ้งมันกำลังขาดน้ำจึงจับมาปล่อยที่แม่น้ำนายเอี้ยวพูดว่าการกระทำของท่านรักชีวิตสัตว์จริงๆกงอี้ว่าโดยเฉพาะคนทำนา ยิ่งต้องรักสัตว์ให้มากๆนายเอี้ยว่าดีใจที่ได้ยินเช่นนี้กงอี้ว่าเห็นสัตว์ไม่ถูกทำลายก็ว่ารักสัตว์เห็นงูไม่ตีเห็นมดไม่เหยียบเห็นพิราบไม่เอาตะข่ายดักเห็นปลาสัตว์น้ำแม้ชีวิตจะเล็กไม่จับ เห็นสัตว์ป่าไม่จับทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นผู้รักชีวิตสัตว์เวลาไปทำนา เดินเข้าเดินออกตาไม่เห็นไปเหยียบสัตว์โดยไม่ตั้งใจฟ้าก็ไม่ลงโทษนายเอี้ยว่าถ้ารักชีวิตสัตว์จะมีประโยชน์อันใด เป็นการช่วยให้ฟ้าดินสำเร็จเป็นมหากุศลได้ ประโยชน์ตามแต่ฟ้าจะประทานให้ตามที่พระเจ้าบุญเสียงว่าเวลาเดินเดินเห็นมดเห็นหนอนไม่ให้เหยียบช่วยดับไฟไม่ให้เผาป่าสัตว์บกสัตว์น้ำควรปล่อยอย่าจับมากักขังควรปล่อยเสียในคัมภีร์กำเอ่งเพียรว่าไม่ฆ่างูฆ่าเต่าเรียกได้ว่าผู้รักสัตว์ นายเอี้ยว่ารู้สึกซาบซึ้งคำสอนของท่านเป็นยิ่งนักที่ทำให้รู้จักรักชีวิตสัตว์ นะครับ เป็นการขอบคุณของเขานะครับแต่งกลอนไว้ว่าองค์กุศลเป็นความประสงค์จิตฟ้าด้วยความเมตตารักสัตว์ชั่วชีวาย่อมได้รับผลสนองไม่มุสาเร็วหรือช้าย่อมได้รับครบถ้วนนะครับ
เราจะว่าจากของอี้นั้นเน้นที่เบญจธรรม5นะครับนะฮะถ้าเราจำไม่หมดเราก็จำอยู่2อย่างหลักๆนะครับอย่างเช่นคือมโนธรรมและก็เมตตาธรรมนะครับเน้นแค่2อย่างนี้นะครับเราก็จะเป็นมีแนวทางในการบำเพ็ญและก็ปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันใหม่นะครับ
กราบขออนุโมทนาบุญร่วมกันในครั้งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ชีวิตวิถีใหม่